โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คำเตือนจากเบื้องบน สามพื้นที่เสี่ยงจะเกิดหายนะใหญ่จากการมาของดาวนิบิรุ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่มิติที่ห้า ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ นิบิรุทั้งระบบมีด้วยกันห้าดวง และมีดวงจันทร์อีกเจ็ดดวง ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดาวทั้งระบบได้เกิดการเรียงตัวกันกับพระอาทิตย์และโลก โดยมีดาวอีกสองดวงอยู่ในตำแหน่งเรียงกัน ซ้ายมือและขวามือ มีดาวสีน้ำเงินเข้ามาแทรกระหว่างโลกกับดาวนิบิรุ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ระบบนิบิรุจะส่งผลร้ายแรงให้กับโลก โดยที่ขณะนั้นก็ยังไม่สามารถระบุเวลาสิ้นสุดได้ชัดเจน อาจจะเป็นไปอีกครึ่งปีถึงหนึ่งปี ที่จะต้องระวังมากที่สุดคือความแปรปรวนของสภาพอากาศ ทั้งพายุ ฟ้าฝนคะนอง คลื่นลมแรง มีการเปลี่ยนตำแหน่งของลมบน ทำให้เกิดหิมะตกหนักและคลื่นความร้อน คลื่นพลังงานที่กดดันมาที่โลก จากระบบของนิบิรุจะกระตุ้นแมกมาใต้ดิน ทำให้เกิดการขยายตัว เคลื่อนที่ ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ถ้าเกิดในทะเลก็จะทำให้เป็นคลื่นสึนามิ น้ำทะเลจะถูกซัดเข้าสู่ชายฝั่งด้วยคลื่นที่สูง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิศาสตร์ จะมีน้ำขึ้นสูงในบางพื้นที่และไม่ลด ก่อให้เกิดน้ำท่วมมากมายในหลายพื้นที่ทั่วโลกได้ ทำให้ความรุนแรงนั้นลดระดับลงมามาก แต่ก็ไม่อยู่ในจุดที่จะนิ่งนอนใจได้ เพราะระบบของนิบิรุจะเข้ามาทำหน้าที่ดูดพลังงานลบ แหล่งพลังงานคลื่นความถี่ต่ำจะถูกดูดขึ้นไป ส่งผลให้เกิดการทำลายล้างในพื้นที่ที่มีกระแสลบอยู่ พื้นที่อ่อนแอคือ หนึ่ง พื้นที่ที่มีประจุลบมากเกิน มีคลื่นความถี่ต่ำ ดำรงอยู่ค่อนข้างมากนั้น จะเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด สอง พื้นที่ที่อยู่ติดน้ำ แม่น้ำ ชายฝั่งทะเล ชายหาด เกาะเหล่านี้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย สาม พื้นที่ที่มีระดับต่ำกว่าน้ำทะเล และอยู่ใกล้ทะเล มีโอกาสที่น้ำจะท่วมมาก และจะจมแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานาน แม้ภัยพิบัติจะผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม การระบายน้ำจะเป็นไปด้วยความลำบาก เพราะเมื่อน้ำทะเลขึ้นครั้งนี้ อาจจะอยู่ในระดับนั้นตลอดไปเลยก็เป็นได้ คาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบรุนแรงคือพื้นที่ทวีปอเมริกาและบางส่วนของยุโรป พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบรองลงมาคือพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ซึ่งไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย แม้แต่กรุงเทพของเรา ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ส่วนพื้นที่ติดแม่น้ำสายใหญ่ เช่น แม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะต้องมีการเฝ้าติดตามดูระดับน้ำจากจีน และแม่น้ำปิง วัง ยมน่าน เช่นกัน จึงใคร่ขอให้ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ ดูแลประชาชนได้โปรดตระเตรียม และวางแผนรองรับกันเสียแต่เนิ่นๆ จะได้ช่วยเหลือประชาชนกันอย่างมีประสิทธิภาพ และทันท่วงที ในช่วงเวลานี้สิ่งที่พึงกระทำอย่างยิ่งก็คือการลดประจุลบ ทำความสะอาดด้านพลังงาน ทำให้พื้นที่รอบตัวเป็นพื้นที่ที่มีคลื่นดีงาม การปลดปล่อยพลังงานดำ ด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล การสวดมนต์ การเจริญสติ นั่งสมาธิ แผ่บุญแผ่กุศล จะช่วยเบี่ยงเบนพายุ และความรุนแรงอื่นๆได้ดีมากๆจะทำให้การถาโถมเข้ามาของประจุลบถูกสลายตัวลงไปได้ง่าย จึงขอให้ทุกท่านได้โปรดช่วยตนเองและช่วยบ้านเมืองให้ได้รอดปลอดภัยในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์นี้ให้เราสามารถรักษาประเทศเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง ใครทำคนนั้นได้ ใครเตรียมคนนั้นสบาย อย่าหวังพึ่งคนอื่น ควรทำตัวให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นจะดีที่สุดมีหลายคนสอบถามมาเรื่องที่มีการทำนายไว้ถึงความรุนแรงของการมาของระบบนิบิรุ ขอแจ้งให้ทราบว่าที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องของอดีตที่โลกยังอยู่ในระดับมิติที่สาม วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงของระดับคลื่นมวลรวมของโลกมาอยู่ที่มิติที่สี่และจะมีการปรับระดับอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ให้โลกได้ขึ้นไปอยู่มิติที่ห้าจึงทำให้ผลของการทำนายครั้งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อาทิเช่น พฤติกรรมของคนบนโลก ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ คลื่นมวลรวมของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ที่ยังมีระดับคลื่นความถี่ที่ไม่เหมือนกัน บางพื้นที่อยู่ในมิติที่สาม บางพื้นที่อยู่ในมิติที่สี่ พื้นที่ที่เราควรแสวงหาและหาทางสร้างให้เกิดด้วยตนเองก็จะดี คือมิติที่ห้าจะส่งผลให้ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นมีความแตกต่างกันไป อีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของทายาทอสูรและคณะ ซึ่งมีการประเมินไว้ว่าน่าจะมีจำนวนราวหนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนนี้สามารถทำความเดือดร้อนแสนสาหัสให้กับคนทั้งโลก และยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะทำต่อไป อาทิเช่น การมาแทรกแซงการเมืองของประเทศต่างๆ มีการยั่วยุให้เกิดสงคราม มีความพยายามที่จะให้เกิดสงครามโลกที่สำคัญคือพวกเขากำลังใช้กองทัพอวกาศ วิทยาการไฮเทคต่างๆ เข้ามาขัดขวางกระบวนการชำระโลกและเปลี่ยนแปลงโลกในครั้งนี้ มีการเรียกขอความช่วยเหลือไปยังโจรสลัดอวกาศ มีการอ้าแขนรับพวกต่างดาวที่เร่ร่อนไปในอวกาศให้เข้ามาช่วยทำให้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังพิทักษ์จักรวาลที่กำลังทำหน้าที่ช่วยเหลือโลกอยู่ในขณะนี้เป็นสงครามอวกาศหลายระลอก นี่ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระบวนการทำงานตรงนี้เสร็จช้าลงไปอีก จึงไม่สามารถบอกอะไรได้ไปมากกว่านี้ คงต้องดูวันต่อวันไปก่อน ในเวลานี้ควรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเอง นั่นคือการแวดล้อมตนเองด้วยคลื่นความถี่ที่ดีงาม การได้อยู่คนเดียวเงียบๆท่ามกลางธรรมชาติ การสวดมนต์นั่งสมาธิ การเจริญภาวนา การได้ทำความเข้าใจให้จงได้ว่า การได้หยุดพัก การได้อยู่นิ่งๆ การหยุดและการอยู่เฉยๆ คือสิ่งที่ควรแสวงหาให้มาก ความรู้สึกตัว นั่นคือสิ่งที่ต้องกระทำ จงกลับเข้าไปสู่ภายในทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้ทั้งหมดมีอยู่ให้แล้ว ภายในตัวตนของเราที่จะนำเราไปสู่การเชื่อมต่อกับพลังงานของคลื่นความถี่ใหม่ ความทรงจำของทุกภพชาติของเรากำลังรอการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ทั้งหลายทั้งปวงที่จะผลักดันเราให้เลื่อนระดับขึ้น ก็จะมาจากข้างใน ขอให้ใช้จิตของตนตรวจสอบข้อมูลที่ผ่านเข้ามาว่า อันนี้ใช่หรือไม่ใช่ วิธีการใช่หรือไม่ใช่ บางสิ่งบางอย่างที่เหมาะกับคนอื่น อาจจะไม่เหมาะกับเรา จงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดในกระบวนการเปลี่ยนแปลงตนเอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ